กราบพ่อแล ลูกแพ้แล้วความหักบ่มีแววสิขึ้นโค้งอีกคือเก่า คนที่ลูกพาเขา มาขอพรมือนั้นสาบานไว้สิบ่ลาง แต่ว่ามือนี้นะ น้อ นี่นะเขาบอกว่าสิกินดอง กราบพอแล้วน้ำตาน้อง ซอยดลใจ ให้ลืม ช้ำ กราบหน้าพ่อแลลูกแพ้รักเขา เขามีเงินเต็มกระเป๋า เขามีตังล้นบัญชี ผู้หญิงคนนั้น ลูกพามากราบก่อนนี้ เขาจึงแอบหนีไปกับเสียเงินนา หอบเอาน้ำตามาหน้าพ่อเล ผู้ศักดิ์สิทธิ์เที่ยงแท้ปกป้องดูแล นาพ่อมีใจแกร่งเข้มแข็งดูดดังหินผา วันนี้ลูกมีน้ำตาเคยเป่าคาถาให้แข็ง ใจ โอ้ยเด้นางเฮ็ดใจได้เขาแต่งงานไว้ไทยบ้านหรือซาเฮ็ดได้นาจังสิอยู่ได้ไทยบ้านโฮแซวเจ็บแท้แล้วบักแฟนเก่าปังตายเจ็บแท้แล้วบักแฟนเก่าปังตายวอนพอแลโดนใจให้มีทั้งแจ รถแห่จอดสายเครื่องไฟจอดขวางเสียงสู่ขวัญลอยมาสีสีคือสิขาดใจ บอกขวางทางดอกรู้ว่าลูกแพ้เต็มใบขอสิทธิ์แค่ร้องไห้ มาไหว้บอกกล่าวพ่อแล เจ็บคักแท้บ่เป็นคือแวมาขอพรพอเจ็บคักแท้บ่เป็นคือแวมาขอพรพอสิมีกันสร้างฝันจ่อจ่อสวรรค์นี่บ่คือถือใจซื่อบ่ไปป่วนงานเขาถือใจซื่อบ่ไปป่วนงานเขามาทอนสาบอนเฮาให้พอแลเพิ่นรู้ สาธุสาธุเจ้าเขาเจ้าป่าลำเนาถิ่นผู้เล่นขาชัยภูมิพ่อเหลรักษาหรือพญาภักดีชุมพล ผู้หญิงที่มาสาบานวอนพ่อนั้นทอนเวททอนมนต์ ให้เขาเทวดีสุขล้นกับอีกคนที่มาดูแล เจ็บแท้ๆมันแปลความตายเขาได้ดีต่อ เจ็บแท้ๆมันแปลความตายเขาได้ดีต่อ อย่ามาจนอยู่กับลูกน้องคนนี้ผิดเอง บรรเลงก้องขบวนแห่สาวๆ บรรเลงก้องขบวนแห่สาวๆ มาทอนสาบอนเฮาให้พ่อแลเพิ่นฮู้ ให้พ่อแลรักษาเจ้า โอ้ย